พระเอกตัวจริงตี๋ลี่เร่อปารีวิวนิสัยคู่จิ้นเมื่ออยู่ในกองถ่ายเขาเป็นคนแบบนี้ ก่อนหน้านี้คู่พระนางชื่อดังอย่างตี๋ลี่เร่อปาและเหรินเจียหลุนก็ได้มีผลงานซีรีส์ร่วมกันอย่างทาสปีศาจ โดยเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมในแฟนเพจ Facebook เมื่อฉันดูซีรีส์จีน ก็ได้มีแฟนคลับนำบทสัมภาษณ์ของตี๋ลี่เร่อปาที่ได้พูดถึงเจียหลุนมาโพสต์โดยตี๋ลี่เร่อปาได้เปิดเผยว่าเหรินเจียหลุนเป็นคนดีมากดีมากจริงๆ ฉันถ่ายทำเสร็จแล้ว และฉันก็สามารถบอกกับคนอื่นได้ว่าเจียหลุนเป็นคนดีมากจริงๆ และเขาก็เป็นคนจริงใจมากๆ และใจดีมากด้วย เขาไม่จำเป็นต้องแสดง เขาจิตใจดีด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว และเป็นคนที่ซื่อตรง แม้แต่สายตาของเขาก็ยังดูจริงใจ เป็นคนที่บริสุทธิ์และจิตใจดีสำหรับเหรินเจียหลุนหรือเป็นที่รู้จักในชื่ออันเล่นเหริน เป็นนักแสดงนักร้องชาวจีน เขามีชื่อเสียงจากละครอิงจากประวัติศาสตร์เรื่องศึกชิงราชวงศ์ถัง สองพันสิบเจ็ด และประสบความสำเร็จอย่างมากกับซีรีส์เรื่องลิขิตรักนางพญางูขาว สองพันสิบแปด และในละครเรื่ององครักษ์เสื้อแพร สองพันสิบเก้า ทุกภพทุกชาติกระดูกงดงาม สองพันยี่สิบเอ็ด ทาสรักปีศาจ สองพันยี่สิบสอง